เอาเจอกันคลิปนี้พี่น้อง เออ เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องคลิปนี้จะมาพามาดู หน้างานตัวอย่างเนาะ สำหรับการ ไถกบพี่น้องไถกบตอซังไถกบตอฟางเห็นบ่ นาแห้งๆนาแล้งๆอย่างเงี้ย คือคลิปเกี่ยวกับการไถกบตอซังเนี่ย ผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วเนาะ ก็หลายคลิปพี่น้อง โดยเฉพาะภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อโดยเฉพาะภาคอีสาน ภาคอีสานเป็นภาคที่บริหารจัดการน้ำยากพี่น้อง เพราะว่าเราต้องรอน้ำจากธรรมชาติ ส่วนใครที่มีน้ำบ่อบาดาลมีระบบมีทุนว่าง่ายๆอย่างซี้ซะใครที่มีทุนก็ มันก็เฮ็ดอิหยังมันก็ง่ายไปเบิดแหละพี่น้องใครที่มีทุนแต่อันนี้นี่จะพูดถึงสำหรับ ชาวบ้านทั่วไปพี่น้องชาวบ้านชาวนาทั่วไป เออสำหรับคนที่ จะไถกบตอซังไถกบตอฟางแบบนี้เห็นบ่ เออเนี่ยสำหรับภาคอีสานเฮา เออคือผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วเนาะ เออคือการไถกบตอซังเนี่ย เออ เฮาต้องมองเราต้องมองดูว่า เราไถไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ของเราทำอะไรเราต้องมองจุดนี้ เออ อย่างสมมุติอันเนี้ยสมมุติอันเนี้ย ถามว่า ถามว่า เขาไถไปเพื่ออะไรทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ ดินก็ไม่มีความชื้นไถไปก็ฟางมันก็บ่ย่อยคือเก่า นี่เห็นบ่ เนี่ย แต่ทีนี้เขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขาน่ะเนาะเขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขา เออคือจั่งไอ้อันนี้น่ะผมมองว่าที่เขาไถ ที่เขาไถ แบบนี้ เพราะว่าหนึ่งพี่น้องหนึ่ง บริเวณแถวนี้เออ มันมีวัวมีควายที่เขาจะมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องไถไถเพื่อกบตอซังไว้บ่ให้เขามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใกล้ แล้วอีกอย่างถามว่าไถไปแล้วเนี่ยมันย่อยสลายบ่ ตอนนี้มันไม่ย่อยพี่น้องตอนนี้มันไม่ย่อย แต่ทีเนี้ยทำไมเขาถึงไถ ก็เพราะว่า นาแปลงนี้เขาทำนาดำพี่น้องเขาเฮ็ดนาดำเขาเฮ็ดนาดำ เพราะนั่นน่ะเขาเขาก็ไม่ซีเรียสพี่น้องเขาบ่ซีเรียสเดะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็มาเดี๋ยวเขาก็รอให้รอให้ไอ้ รอให้น้ำมันท่วมแล้วก็ให้น้ำให้ฟางมันเน่าแล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งมันสิง่ายพี่น้อง อันนี้พูดถึงว่านาดำวัตถุประสงค์เนาะ แต่พี่น้องทีนี้แต่ แต่สำหรับคนที่จะเฮ็ดนาหว่านหรือว่านาหยอดเด้อ เออผมสิ อธิบายสู่ฟังเล่าสู่ฟังพี่น้องอ่าจากประสบการณ์นะ เออสำหรับใครที่ มีนาแห้งๆแบบนี้ เออ แล้วไถกบตอซัง ไถกบตอซัง ไถกบฟางข้าวไว้แบบเนี้ย เออ วันนี้วันที่ ไอ้วันที่สองวันที่สามธันวาคมเนาะ เบิ่งพี่น้อง ดู ดูดินดูฟาง อุยุอาญะเลยเห็นบ่ เออ ภาคอีสานเฮาน่ะ ไอ้ มันสิแล้งไปข้างหน้าเด้พี่น้อง มันจะแล้งไปข้างหน้าเด้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอภาคอีสานเรามันจะแล้งไปข้างหน้าน่ะ พี่น้องคิดดู พี่น้องคิดเบิ่ง เออ ฟางมันสิย่อยสลายบ่ ถ้าไถดินแห้งๆแบบนี้ มันไม่ย่อย พี่น้อง มันไม่ย่อย เออ แล้วทีเนี้ย ภาคอีสานเรา เออ ปัจจุบันเนี้ยเริ่มทำนาหว่านพี่น้อง เริ่มเฮ็ดนาหว่าน เออ นาหว่านเราทำในช่วงไหน นาหว่าน นาหยอดเนี่ยเราทำในช่วงฝนแรก ฝนสองพี่น้อง อ่า แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราไถแห้งๆไว้แบบเนี้ย เออ ฝนแรกฝนสองมาเราต้องทำการหว่านแล้ว เออ เพราะว่าถ้าไม่หว่านเนี่ย ถ้าไม่หว่านเนี่ย น้ำมันสิท่วมก่อน เออ มันสิทำให้เราหว่านข้าวยาก เออ พูดถึงว่าหน้าแห้งเนาะ นี่แหละคือปัญหาบาดนี้ อืม เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราไถไว้แบบนี้ไง เราไถไว้แบบนี้แล้ว ถามว่าฝนแรกฝนสองนี่ฟางพวกนี้มันย่อยหรือยัง มันก็ยังไม่ย่อยพี่น้อง พอมันยังไม่ย่อยเนี่ย แล้วเราหว่านข้าวไป เราหว่านเข้าไป แล้วเราก็ตีทั้งฟางตีทั้งดินปนไปแบบเนี้ย พวกเม็ดข้าวอ่ะที่มันไปอยู่ตามฟางเนี่ย เออ มันทำให้เกิดช่องว่าง ทำให้ดินมันบวม มันเฮ็ดให้ข้าวบ่งอกพี่น้อง ทำให้ข้าวไม่งอก เออ หรือไม่ก็ถ้างอก ถ้างอกทีเนี้ย เออ ฟางมันก็เริ่มเน่า พอฟางเริ่มเน่า เริ่ม เริ่มย่อยทีเนี้ย อิหยังมาบัดนี้พี่น้อง แมงจีซอนพี่น้อง แมงจีซอนมากัดกินฟางเน่าซุมนี้อีก เออ กัดกินข้าวอีก เออ มัน และ แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ ไอ้ที่ ไอ้ ที่สำคัญก็คือ ไอ้การหว่านข้าว ใน ในภาคอีสานเฮาคือหว่านข้าวรอฝนพี่น้อง หว่านข้าวรอฝน เออ การหว่านข้าวรอฝนเนี่ย ถ้าดินมันหลวม ดินมันบวมเกินไปเนี่ย อิหยังเกิดขึ้นพี่น้อง ความชื้นพี่น้อง ความชื้นมันในดินมันไม่มีพี่น้อง เออ มันเฮ็ดให้ข้าวบ่งอกอีก เออ เป็นแนวใดบัดนี้ มันก็ตายเป็นเวิ้ง เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้ง เออ บวกกับกระทบแล้งอีก เออ บวกกับกระทบแล้งอีก เป็นแนวใดบัดนี้ แฮ่งตายหนักกว่าเก่าพี่น้อง แฮ่งตายหนักกว่าเก่า เออ มัน มันไม่เหมือนดินอันนั้นเด้พี่น้อง มันไม่เหมือนดินที่มันไม่มีเศษฟางนะ เออ ดินที่ไม่มีเศษฟางเนี่ย เวลาเราไถเราปั่นไปเนี่ย เวลาเราไถหรือว่าเราปั่นข้าวหว่านข้าวไปเนี่ย เม็ด ทั้งเม็ดข้าวทั้งไอ้ดินมันจะแนบสนิทกัน เออ พอมันแนบสนิทกันเนี่ย ช่องว่าง เอ่อ ความโปร่งของดินมันไม่มี ข้าวมันงอกดีมากๆพี่น้อง เออ พอข้าวมันงอกดีมันเป็นยังไง เปอร์เซ็นต์การตายมันก็มีน้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าความชื้นมันไม่ระเหิดระเหยพี่น้อง เออ แล้วทีเนี้ย ถ้ามันกระทบแล้ง ถ้าสมมุติว่าหว่านพฤษภา เอ่อ มิถุนากรกฎา ช่วงมิถุนากรกฎาเนี่ย เขาเรียกว่า ช่วงฝนทิ้งช่วง เออ ฝนทิ้งช่วงเนี่ย ข้าวมัน มัน มันส่วนมากข้าวมันจะตายนะพี่น้อง ฝนทิ้งช่วง แต่ทีเนี้ยถ้านาแปลงไหนที่ดินมัน ไอ้ ไม่ ไม่มีฟางปนแบบเนี้ย เออ ข้าวมันสิบ่ค่อยตาย เพราะว่าดินมันแน่น เออ ดินมันไม่หลวม เออ แต่ถ้าบริเวณไหนที่ฝนทิ้งช่วง แล้วดินมันหลวมเนี่ย หรือไม่ก็มีฟางปนอยู่ข้างล่างเนี่ย เออ ข้าวมันสิตายพี่น้อง เออ อันนี้พูดถึงว่าถ้ากระทบแล้งนะ เออ คือในกรณีที่ไถกบตอซังไว้แบบเนี้ย เออ มันสิเหมาะกับ มันจะเหมาะกับนาที่มีระบบน้ำที่ดีพี่น้อง มีระบบน้ำที่ดี เออ ก็คือสมมุติว่า เวลาเราหว่านไปแล้วมันติดฟางแบบนี้ใช่ไหม เออ เวลามันติดฟางแบบนี้แม่นบ่ เออ มันก็มีงอกบ้างไม่งอกบ้างนะ อันนั้นน่ะพี่น้อง เออ พอข้าวมันเริ่มงอกได้ประมาณสักยี่สิบวันเนี่ย เออ เฮาเป่งน้ำใส่เลย เออ ถ้าเป่งน้ำหรือว่าเอาน้ำอัดใส่นาข้าวนาหว่านได้เนี่ย มันสิดีพี่น้อง มันจะทำให้ฟางพวกนี้น่ะย่อยเป็นปุ๋ยได้ ได้ ได้ทันเวลาพอดี เออ ข้าวมันสิงาม เออ แต่ทีเนี้ยภาคอีสานเฮามันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ไงพี่น้อง เออ ผมพูดถึงว่าภาคอีสานเรามันทำแบบนั้นไม่ได้ ก็คือมันจำกัดเรื่องน้ำ เออ จะมาตอน จักสิมาตอนไหนมันจำกัดบ่ได้ เพราะฉะนั้นมันจึงมีปัญหาในเรื่องของการที่ทำให้ข้าวนี่ไม่งอก เออ ทำให้แมงจีซอนเนี่ยมันมากัดกินข้าว เออ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ในหลักการ ในหลักทฤษฎี ในหลักทฤษฎีน่ะ จริงพี่น้อง ใช่อยู่ว่าการไถกบตอซัง การไถกบตอฟาง ทำให้ดินดี อันนี้จริงพี่น้อง จริงเลย เออ เป็นเรื่องจริง เออ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย แปลงไหนที่ไถกบตอซัง ไถกบตอฟางอะ เฮ็ดให้ดินดี เออ แต่ทีเนี้ยเราต้องเบิ่งหน้างานเด้พี่น้อง เออ ผมสิบอกเสมอว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูหน้างานแล้วก็วัตถุประสงค์ของเราด้วย เออ คือหน้างานเราต้องเบิ่งว่าเราสามารถอัดน้ำหรือว่าหาน้ำมาใส่นาเราได้ให้ทันเวลาไหม เออ ก่อนที่มันจะกระทบแล้งเนี่ย เออ เพราะว่าข้าวเนี่ยถ้ามันได้กระทบแล้งปุ๊บเนี่ย มันสิตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งไป เสียเวลาเรามาซ่อมอีกเด้พี่น้อง เออ การลงทุนมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก เออ เพราะฉะนั้นน่ะ การไถกบตอซังผมสิบอกเสมอ การไถกลบตอซังจะเหมาะสำหรับนาที่มีน้ำ เออ มันจะดี เออ แต่ถ้านาที่ไม่มีน้ำหรือไม่ก็นาที่แห้งๆแล้งๆแบบเนี้ย แห้งแล้งแบบเนี้ย เออ ไถไปก็มันก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้อง มันก็อยู่โคโลเคเลแบบนี้แหละ เออ ถามว่ามันได้ประโยชน์อะไร เออ บ่ต้องพิจารณาแบบนี้พี่น้อง เออ เพราะนั้นก็เฮ็ดนา เออ มันบ่มีถูก มันบ่มีผิดดอกพี่น้อง เออ มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ เออ ผมก็ได้แค่เสนอแนะแนวทางความเป็นไปได้ เออ จากประสบการณ์ที่ทำมา เออ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง เออ แต่สำหรับผมนะ เออ อันนี้พูดถึงสำหรับผมเนาะ คือถ้าผมทำนาหว่านเนี่ย ผมสิบ่ไถกลบตอซังไว้พี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าไปไถกลบตอซังไว้แล้วไม่มีน้ำเนี่ย มันก็เหมือนผมเสียเงินถิ่มซื่อๆพี่น้อง เออ ประโยชน์มันน้อยไง เออ ถ้าผมจะไถจริงๆนะ เออ ถ้าผมสิไถจริงๆ เออ ผมจะไถในตอนที่ดินมันมีความชื้นเท่านั้น เออ ดินมันมีความชื้นมันสิย่อยสลายได้ดีพี่น้อง อ่า โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟังอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายซ้ำนี่ละ